ตอนนี้ไม่ทราบว่าจับตัวได้หรือยัง มันมีข้าวหลามอยู่ในมือ มันมีข้าวหลามอยู่ในมือ มันอันตรายมันเจอใครมันก็ยิง นะครับ กระสุนปืน อาวุธปืนหาง่าย มันซื้อบีบีกันที่เขาดัดแปลงมากระบอกไม่กี่พัน 5,000 6,000 แล้วมันไม่ได้ ต้องไปดัดแปลงอะไรเลยมันเปลี่ยนลำกล้องเป็นลำกล้องเหล็ก ซึ่งตอนนี้โรงกลึงมันทำได้ขายลำกล้องกันไม่กี่สตังค์ แมกกาซีน ใส่ขนาด9 มม.มันก็เปลี่ยนเป็น.380มันไปก่อเหตุเลยเหมือนไอ้เด็กที่สยามอ่ะ เพราะเหตุนี้ไงท่านอนุทินชาญวีรกุล ท่านเลยห้าม แบงก์กัน ซึ่งมันเหมือนข้าวหลามจริงๆทุกอย่างเลย กลไกอะไรนะครับความแข็งแรงก็ใช้ได้ ท่านถึงห้าม แต่ ลูกน้องท่าน ท่านนักวิชาการสนสก.มองว่า มันไม่ผิดกฎหมาย พอไม่ผิดกฎหมายมันก็สั่งกันขายเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเลย สั่งกันขายเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเลยนะครับ มัน โอ้ยมันแย่ นะครับ มันแย่ เนี่ย โอ้โชว์ไม่ได้ซะด้วยเนี่ย ผมก็มีอยู่เนี่ยนะครับแมกกาซีนมันใช้ได้เลยเนี่ย แบงก์กันบีบีกันเนี่ยนะครับ นี่ไม่ได้ใช้สนานเสียไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปซ่อม <laughs> แล้ว อาวุธที่ใช้ก่อเหตุท่านดูข่าวแต่ละข่าวเถอะครับ เป็นของเถื่อนทั้งนั้น ไม่ใช่ ที่ท่านนายทะเบียน ออกใบญาตให้นะครับ แล้ว ข่าวว่า ทางรัฐบาลมท.1กับท่านนายก สั่ง ห้าม การอนุญาตให้พกพา ข้าวหลามหรือป.12 ไปอีก1 ปี โดยส่วนตัวผมด้วยความเคารพนะครับ ไอ้คนที่มันใช้เถื่อนๆมันก่อเหตุ โดยไม่ได้ สนใจกฎหมายบ้านเมืองอะไร ส่วนคนที่พกพาไปโดยไม่ได้รับญาต มันก็พกกันอยู่แล้ว แต่คนที่จะได้รับใบญาติป.12 ได้เนี่ยคือคนดี ที่มีคุณภาพที่จะช่วยเหลือสังคมได้ แล้วไม่ใช่ว่าใครไปยื่นขอก็ได้นะครับท่านครับ ไม่ใช่ใครไปยื่นขอก็ได้ ขอไปสัก1,000 รายเนี่ยผมว่าอนุญาต20 รายได้ละมั้งขอยากมาก ขั้นตอนเยอะมากเอกสารเยอะมากนะครับ ถ้าในจังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นพ่อเมือง ท่านก็จะใช้ดุลพินิจว่าบุคคลคนนี้เขาทำคุณงามความดีนะครับและชีวิตเขาตกอยู่ในอันตรายผู้ว่าก็จะอนุญาตออกป.12 ให้ พกได้ในเขตจังหวัดนะครับแต่ในเมื่อเป็นความคิดของท่าน ที่มีอำนาจ ก็ ไม่ว่าครับเป็นอำนาจท่านก็ไม่ว่าอะไรครับผมนี่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรโดยส่วนตัวผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับเพราะว่าผม มีรายชื่อบรรจุอยู่ในหน่วยงานความมั่นคงนะครับผม ไม่ได้พกได้กระบอกเดียวนะครับผมพกได้ หลายกระบอกตามที่ ผู้บังคับบัญชาเขาอนุญาตนะครับ ผมก็เลยไม่มีปัญหาอะไรครับเพียงแต่ผมพูดในภาพรวม ของชาวบ้านทั่วไป ผมไม่ได้ไปได้เปอร์เซ็นต์จากการออกป.12 นะครับ นะฮะ ท่านลองคิดเอาเถอะครับ ท่านอนุญาตให้คนดีๆเขาได้มีโอกาสป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเขา โดยเราเก็บค่าธรรมเนียมออกป.12 ให้เขา ใครพกผิดเงื่อนไขเราก็ยึดใบอนุญาตคืนมันไม่ดีกว่าหรือครับ นะครับมันไม่ดีกว่าเลยครับ แต่ ไอ้ ไปห้ามเขาเนี่ยผมมองว่าเป็นผลร้ายนะฮะ เหมือนกับ ไอ้เด็ก ที่อ่างทองวันนี้ ก่อเหตุยิงเขา2 ศพเลย ถ้ามันมีคนดีๆซึ่งท่านพิจารณาแล้วว่า ควรพกได้ เขาอาจจะ ระงับยับยั้งเหตุนะครับ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเขาเจริญกว่าบ้านเรานะครับทุกคนยอมรับไหมครับว่าสหรัฐอเมริกาเจริญกว่าบ้านเรานะครับ เขาอนุญาตให้ประชาชนเขาพกแต่ต้องมีเงื่อนไขว่า คุณต้องผ่านการอบรมคุณต้องเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพครับเขาให้พกนะครับ เดี๋ยวนี้ท่านไปห้ามคนดีๆ คนที่มีศักยภาพ นะครับตำรวจจะยศ ทหารจะยศพลเอกพลโทพลตรี ท่านไม่ให้เขาพกแล้วไปเจอวัยรุ่น ซึ่งวัยมันกำลังคึกคะนองเลยพกบีบีกันพกข้าวหลามของเถื่อน มันก่อเหตุกราดยิงไปทั่วเนี่ย ตำรวจทำได้ก็ ไปดูที่เกิดเหตุไปพลิกศพหรือไปแสดงความเสียใจเท่านั้นแหละครับ โอ้ยตายแล้วมานะครับผมก็เป็นนโยบายท่านผมไม่ไปผมเป็นชาวบ้านธรรมดา สุดแท้แต่ท่านเถอะครับ เขาไปขอก็ขอยากนะครับ มา มันแล้วแต่เป็นนโยบายของผู้หลักผู้ใหญ่นะที่ท่านจะมองนะครับบางคนนี่ อย่างท่านสมัยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะคสช.มา9 ปี ท่านยังไม่ห้ามเลยครับท่านยังไม่ห้ามเลยนั่นขนาดมาจากการปฏิวัติรัฐประหารแล้วก็มาเลือกตั้งนะครับเป็นนายกมานะครับ ท่านยังไม่ห้ามเลยนะครับรัฐบาลก่อนๆก็ไม่ห้ามครับเพิ่งมาห้ามรัฐบาลนี้ครับเพิ่งมาห้ามรัฐบาลนี้นะครับ เพิ่งมาห้ามอยู่ปีที่แล้วกับปีนี้จะห้ามอีกปีเนี่ยนะครับ